ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่มด ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่มดแปลว่าอะไร ท่านจะมีชื่อเสียง จะมีคนให้ความสนใจในตัวคุณเยอะ คุณกำลังจะได้ของขวัญของฝาก ให้ระวังนะ ความอิจฉาริษยาที่อยู่ใกล้ตัว หน้าที่การงานของคุณเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่วนในด้านความรักเนี่ย มันเป็นไปได้ว่า แฟนเก่าคนรักเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ฝัน แบบเนี้ยเป็นไปได้ค่ะที่ว่าแฟนเก่าศัตรูเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่มดแปลว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คนที่เลิกไปแล้วเนี่ยจะกลับมาขอโทษ แฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ศัตรูเก่าเนี่ยจะมาขอโทษ ฝันเห็นตัวเองเป็นแม่มดเนี่ย ความสัมพันธ์เก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิต relationship เก่าๆเนี่ยมันจะกลับเข้ามาในชีวิต ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเพื่อนเก่า แฟนเก่าเนี่ย คุณอาจจะได้นัดเจอกับแฟนเก่าที่เลิกกันไปนานแล้วอาจจะได้ไปกินข้าวไปออกเดทนะคะ เลขนำโชค 036 036 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ